ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและพื้นแผ่นดิน มีคืนและวันมีแสงในความมืดมิด ระบายลมปราณและสร้างชีวิตขึ้นมา โดยพระวาจาพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง พระองค์รักษาโรคภัยด้วยคำตรัสนั้น จงหายโรคนั้นก็หายไปโดยฉับพลัน สิทธิอำนาจทั้งหลายเป็นของพระองค์ ไม่มีอำนาจใดๆนอกเหนือพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย ถึงแม้ท้องฟ้าแผ่นดินจะสูญสิ้นไป แต่ทุกถ้อยคำพระองค์ไม่สูญสิ้นหาย ทรงห้ามสิ่งใดสิ่งนั้นไม่อาจต้านทาน ตรัสแล้วจะไม่เปลี่ยนคำไม่ล่าช้าไป เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไป ตามพระทัย
เอเมนครับสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่ขอให้สีพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงชุ่มโชกชุ่มฉ่ำท่ามกลางเราทั้งหลายให้ เราทั้งหลายเต็มไปด้วยพระรัศมีอันเฉิดฉายของพระองค์ให้ถ้อยคำที่เป็นพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณใช้ในการฟาดฟันศัตรูผีมารเพื่อเราทั้งหลายจะเฉิดฉายไปด้วยพระรัศมีของพระองค์ที่ถ้อยคำของพระองค์กระทำให้เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนใหม่ในพระองค์ พระคำในเช้าวันใหม่ได้มายังเราในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบหกได้บอกว่าฉะนั้น เราจึงรู้และวางใจในความรักของพระเจ้าทรงมีต่อเราพระเจ้าทรงเป็นความรักและผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้นหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสอง และพยาน หลักฐานนั้นก็คือพระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์คนที่มีพระบุตรก็มีชีวิตคนที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิต ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่งใน บทนี้นะครับ ในความรักที่พระองค์ทรงประทานให้เป็นความรักที่ให้ชีวิตและมีชีวิตที่หลั่งไหลจากพระบุตรพี่น้องที่รักทั้งหลาย ในองค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้เราทั้งหลาย จะดำเนิน ชีวิต จะ ดำดิ่งเข้าไปสู่ส่วนลึกของพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อ อย่างคริสเตียนอย่างเราเนี่ย พระเจ้าก็ทรงเป็นความรักเราก็ทราบและก็ชีวิตนิรันดร์ก็อยู่ในพระบุตรด้วย และพระวจนะของพระเจ้าทั้งสองนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะ เหมือนกับเสาหลักสองต้นนะฮะ ที่สามารถยึดชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเอาไว้ได้ เพราะว่าหนึ่งต้นก็คือยืนยันว่าพระลักษณะของพระเจ้าด้านหนึ่งคือเป็นความรักเลย นะฮะตัวตนก็คือความรักของพระเจ้า อีกอ่า ตัวตนหนึ่งก็คือได้ประกาศว่าชีวิตที่แท้จริงอยู่ในพระเยซูเจ้าเท่านั้น ด้านหนึ่งก็คือพระองค์ทรงเป็นความรัก ตัวตนที่แท้จริงก็คือพระองค์เป็นผู้สร้าง และก็หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบหกเนี่ยก็กล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก น้องก็สังเกตนะว่า ซึ่งข้อนี้คือ ว่า พระองค์บอกว่าพระเจ้าเนี่ย ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นความรักไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่มีความรักนะเป็นนะฮะเป็นก็คือตัวตน นะแต่ว่าเป็นพระองค์บอกว่าพระองค์ เป็นพระเจ้าซึ่งเป็นความรักเลยนะ นั่นเองคือตัวตนทั้งหมดเลยพระองค์เป็นความรัก นะ ดังนั้นเองเนี่ยนี่คือหมายความว่าความรักเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คุณลักษณะประการ ใดๆทั้งสิ้นแต่เป็น ของ พระองค์ที่เป็นส่วนสาระสำคัญตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงทำ ที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นมาจากความรักที่เป็นความรักที่มีอยู่แล้วของพระองค์ แม้ว่าแต่ว่าการตักเตือนการสอนหรือการชำระ การนำทางตรงนี้ ก็ยังเป็นการที่กระทำด้วยความรักที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ปรารถนาดีที่สุดต่อเรา ในประโยคนี้เป็นประโยคที่ทรงพลังที่สุดก็คือ ผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้นน้องเชื่อทั้งหลาย นั่นก็หมายความว่าการเดินอยู่ในความรัก ไม่ใช่แค่พฤติกรรม แต่ว่าเป็นการเชื่อมต่อกับพระเจ้าโดยตรง เมื่อเรารักคนทั้งหลายเมื่อเรารักผู้อื่นด้วยความสัตย์ซื่อเห็นคุณค่า ของคนเหล่านั้น เราก็ ด้านหนึ่งก็คือไม่ได้แค่ทำความดีแต่เรากำลังอาศัยอยู่ในพระเจ้า ที่เป็นต้นกำเนิดแห่งความรักและเมื่อเราทั้งหลายนำความรักของพระเจ้าสู่โลกใบนี้สู่คนทั้งหลายพระเจ้าก็กำลังสำแดงพระองค์ผ่านชีวิตของเรา ขอบพระคุณพระเจ้าแต่ว่าความรักเนี้ย ไม่ใช่พลังจากตัวตนของเราเองนะ มันเป็นความรักของพระเจ้าที่สถิตในเรา ความรักที่ไม่หมดเป็นความรักที่ไม่ท้อแท้เป็นความรักที่ชนะความกลัวแล้วก็ความ ทุกอย่างที่เป็นเนื้อหนังความโกรธก็ตามหรือความเจ็บปวดในใจก็ตาม ดังนั้นเองพระองค์เนี่ย ผู้ทรงประทานชีวิตนิรันดร์แก่เราเนี่ยชีวิตที่ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะฮะ ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดถึง สิบสองเนี่ยก็กล่าวว่าชีวิตนิรันดร์ มีอยู่ในพระบุตร พี่น้องที่รักทั้งหลายคนที่มีพระบุตรก็มีชีวิต เนี่ยพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ นะ นั่นคือสิ่งที่ เป็นต้นต้นตอที่หลักหรือว่าเรียกว่าสัจธรรมที่เปลี่ยนชีวิตของผู้เชื่อทุกคนเลยนะเป็นความจริงที่พระเจ้าไม่ได้มอบแค่สิ่งของให้กับเราแต่ทรงมอบพระบุตรองค์เดียวของพระองค์และเมื่อเรามีพระบุตรเราก็ไม่ได้แค่อยู่ใน ด้านหนึ่งก็คือ แค่ ศาสนาแต่มีชีวิตที่เชื่อมต่อกับพระเจ้าผู้ทรงเป็นหนึ่งนิรันดร์ แล้วก็ชีวิตนิรันดร์เนี่ย ไม่ได้เริ่มต้นจากหลังความตายนะแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่พระคริสต์เข้ามาอยู่ในหัวใจของเรา นะ เมื่อ เมื่อพระองค์เข้ามาอยู่ในหัวใจของเรา ก็คือนี่ก็คือเหตุผลของคำว่าชีวิต ในที่นี้ก็หมายถึงชีวิตที่มีความหมาย พอเมื่อพระองค์เข้ามาอยู่ในเราแล้วในใจของเราแล้วเราก็มีชีวิตที่มีความหมายชีวิตที่มีการนำของพระวิญญาณและก็ชีวิตที่ชนะความกลัวและชีวิตที่อยู่เหนือความว่างเปล่านี่คือสาระสำคัญนะของบทนี้ชีวิตที่เข้าถึงความชื่นชมยินดีด้วยเพราะว่าพระองค์เป็นต้นกำเนิดแห่งความชื่นชมยินดี ต้นกำเนิดแห่งการพักสงบพระองค์เป็นตัวตนที่เต็มไปด้วยความรักความสว่างความบริสุทธิ์ความชอบธรรม ไม่มีใครพรากไปจาก เราทั้งหลายได้เพราะว่าพระองค์ทรงประทานให้ตั้งแต่เริ่มแรก ดังนั้นเองการที่มีพระบุตร ในเราก็คือการมีสันติสุขที่แท้จริง แล้วก็มีแรง กำลังใจที่แท้จริงมีความหวังที่แท้จริงและมีอนาคตที่แท้จริง และเมื่อพระองค์อยู่ในเราความมืด ที่เคยครอบงำเราเนี่ยก็จะถดถอยหนีไป แล้วก็มีความหวังเข้ามานะแทนที่จะผิดหวังเราเคยล้มลงเคยผิดหวัง เราก็ ไม่อาจจะทำให้เราพ่ายแพ้ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่อาจจะขังเราได้ ไม่สามารถทำ อันตรายเราได้อีกต่อไปเพราะว่าพระองค์ก็คือแหล่งกำลังใหม่สดทุกวันให้แก่เรา ดังนั้นเองพี่น้องที่ทั้งหลาย การเปิดเผยของพระเจ้าในวันนี้ ใน พระนามของพระเยซูเจ้าเนี่ยวันนี้เนี่ย เราทั้งหลายต้องประกาศ พระพรนี้เหนือชีวิตของเรา ถ้าเรายิ่งประกาศพระพรนี้เหนือชีวิตของเราทั้งหลายเราก็จะยิ่งสามารถที่จะ พิชิตเป็นผู้พิชิตเป็นผู้มีชัยชนะ นะบนโลกที่เต็มไปด้วย สิ่งที่ดึงดิ่งเรา เราก็ต้องกล่าวนะว่าพระเจ้ากำลังดึง ดึงเราเอเมน เพราะพระองค์กำลังดึงพี่น้องทั้งหลาย กลับเข้าสู่อ้อมกอดความรักของพระองค์ ให้จิตใจที่เคยแห้งแล้ง ถูกเติมเต็มบาดแผลที่ลึก ถูกรักษาด้วยความรักที่อ่อนหวานของพระองค์ และให้พระวิญญาณที่กำลังปลุกไฟภายใน ความใหม่สดให้กับเราทางวิญญาณจิตของเราทั้งหลาย ให้สิ่งเหล่านี้ เพิ่มกำลังฟื้นฟู สิ่งที่สูญเสียไปกับฟื้นฟูขึ้นมา สิ่งที่อ่อนแอกำลังฟื้นฟูขึ้นมา ความฝันฝ่ายวิญญาณที่ถูกทิ้งไป จะถูกปลุกขึ้นมาใหม่ในชีวิตของเราทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ประทานกำลัง และเปิดเผยฤดูกาลแห่งความฟื้นฟูให้แก่เราพระองค์เป็นผู้นั้นที่เป็นผู้เริ่มต้นการฟื้นฟูเพราะนั้นเองความกลัว ก็จะถูกถอนรากถอนโคนออกไปและความสงสัยก็จะถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจในพระองค์เพราะว่าพระเจ้าให้ชีวิตใหม่ ให้การหลั่งไหลอย่างน้ำพุของพระองค์ให้แก่เราเราก็จะมีความสดชื่นใหม่และมีความหวังใหม่แล้วก็รับการเปิดเผยในเส้นทางใหม่ในเส้นทางแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานและพระเจ้าก็ตรัสว่าลูกเอ๋ย ความรักของเราไม่เคยห่างจากเจ้าและชีวิตของเราจะเติมเต็มเจ้าในทุกทุกวันขอพระเจ้าช่วยเราพี่น้องที่รักทั้งหลาย ที่เราทั้งหลายจะสามารถมองเห็นและเข้าใจ ในการที่ พระองค์ทรง ให้ชีวิตของเรา ได้สามารถที่จะดำเนินนะเป็นผู้ที่พระองค์ทรง รัก และเป็นตัวตนอย่างแท้จริงและพระองค์ทรงเติมเต็มในชีวิตของเราอย่างแท้จริงและปรากฏให้เห็นประจักษ์โดยแผ่นดินโลกนี้เพื่อเราทั้งหลายจะสามารถ รับการหลั่งไหลและหลั่งไหลจากพระองค์ด้วยความรักที่เต็มล้นและเรา ก็สามารถที่จะมีชัยชนะเหนือ ทุกอย่างบาดแผลในอดีตเราร่วมใจอธิษฐาน พระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นแห่งแห่งความรัก ลูกขอเปิดหัวใจต่อพระองค์ในเวลานี้ โปรดให้ความรักของพระองค์หลั่งไหลเข้าสู่พื้นที่ในชีวิตของลูกในใจในความคิดใน แผลในอดีตในความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆพระเจ้าข้าพระองค์ยอมมอบชีวิตให้พระองค์เพราะลูกเองเชื่อว่า พระองค์เป็นความรัก และพระองค์ความเป็นความรัก ที่พระองค์ เป็นความรักที่ไม่เคยล้มเหลว และพระเจ้าพระเยซูนั้น ขอพระองค์เสด็จเข้ามาในหัวใจของลูกเสมอ เป็นชีวิตของลูกเป็นความหวังของลูกเป็นพลังให้ลูกยืนหยัด แม้ในวันที่มืดมนที่สุดข้าพเจ้าขอให้ชีวิตของพระองค์ไหลในตัวของลูกให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพาลูกไปในทางแห่งสันติสุขขอให้แผลใจได้รับการรักษาขอให้ความกลัว พ่ายแพ้ต่อความรักของพระองค์ขอให้ดวงใจของลูกอาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้าอย่างมั่นคงขอลูกได้ดำเนินชีวิตทุกวันด้วยการรู้ว่า คนที่มี พระบุตรย่อมมีชีวิตเราจะสำแดงความรักของพระองค์ให้ปรากฏทุกวันและลูกมี พระบุตรของพระเจ้าลูกมีพระเยซูพระองค์ทรงสถิตอยู่ในลูกในพระนามพระเยซูเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพระพรเราทั้งหลายในเวลานี้ข้าพเจ้าจะอธิษฐานขออวยพรพี่น้องขอการปลดปล่อยหักโซ่ตรวนความเจ็บป่วยในขณะที่พระวิญญาณของพระองค์ขับเคลื่อนหลายคนก็ได้รับการรักษาได้รับการปลดปล่อยเพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นยารักษาข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อท่านถ้าท่านมีความเจ็บป่วยในด้านร่างกายท่านวางมือไว้ที่อวัยวะที่ท่านเจ็บป่วยถ้าท่านต้องการฝ่ายวิญญาณท่านวางมือไว้ที่หัวใจของท่านและศีรษะของท่าน ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อท่าน โดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูเจ้าเราเห็นประจักษ์โดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์ได้ตรัสว่าเราได้หอบโรคภัยไข้เจ็บของเจ้าไปไว้ที่พระกายของเราแล้วเพื่อเจ้าจะหายดีในพระนามพระเยซูเจ้าข้าพเจ้าขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยวิญญาณแห่งการลักฆ่าทำลายวิญญาณแห่งการจองจำวิญญาณแห่งขุมนรกวิญญาณแห่งเวรกรรมคำสาปแช่งคำแช่งสาปทั้งสิ้นในพระนามพระเจ้าข้าพเจ้าขอสั่งโรคปวดหัวตาบอดและโรคทางจิตโรคทางกระดูกโรคไข้หวัดโรคเลือดโรคหลอดเลือดสมองโรคภัยทางแบคทีเรียโรคเจ็บปวดโรคอ้วนโรคฟ้องผิดโรคมะเร็งโรคผิวหนังโรคหลอดเลือดโป่งพองหูหนวกโรคทางทันตกรรมโรคซึมเศร้าโรคเนื้องอกโรคแพ้ภูมิตัวเองโรคหัวใจโรคปอดอักเสบโรคเสพติดโรคกระดูกหักโรคปวดเรื้อรังหรือไวรัสหรือความตายความละอายหรือโรคระบาดทั้งสิ้นข้าพเจ้าขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลายวิญญาณแห่งโรคทั้งหลายที่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าทั้งภายในหัวใจตับม้ามไส้พุงไตหรือว่าดีหรือกระเพาะอาหารลำไส้ทั้งสิ้นให้เข้าสู่ความปกติและฟื้นฟูทุกส่วนอวัยวะให้กลับสู่สภาพดีในพระนามพระเจ้าข้าพเจ้าขอสั่งผูกมัดโรคทั้งหลายที่ เข้ามา ให้หักโซ่ตรวนทำลายขอหักและสั่งย้ายลงไปที่ใต้เท้าของเราในนามพระเจ้าและย้ายลงไปที่เดิมของมันมันเป็นเจ้าแห่งขุมนรกไม่มีสิทธิ์มีส่วนท่ามกลางเราทั้งหลายข้าพเจ้าจึงอธิษฐานทูลต่อพระองค์ข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึงพูดด้วยความเชื่อว่าหลายคนได้รับการปลดปล่อยพี่น้องหลายคนได้รับการรักษาให้หายดีหลายคนได้รับการฟื้นฟูหลายคนได้กลับ สู่สภาพดีเป็นผู้ที่มีวัยหนุ่มดุจวัยนกอินทรีในเวลานี้ขอพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงเมตตา ที่พระองค์ทรงเมตตาหลายคนได้รับการปลดปล่อยข้าพเจ้าขอรับการโปรดปรานจากพระองค์จนได้ประทาน ทูตสวรรค์มีคาเอลอัครเทวทูตาธิบดีผู้พิทักษ์ชั้นแนวหน้าผู้ปกป้องคุ้มครองนำความจำเริญมาสู่พลพ่ายของพระองค์ต่อสู้กับพญามารและบริวารของมันเพื่อป่าวประกาศการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูเจ้าขอทรงโปรดปรานเราทั้งหลายจนได้ประทานการทรงนำของพระองค์ได้ประทานเซราพิมทูตสวรรค์แห่งการนำทุกคนในสวรรค์มานมัสการพระเจ้าและชำระผู้รับใช้ของพระองค์ให้บริสุทธิ์ขอทรงโปรดปรานเราทั้งหลายจนได้ประทานทูตสวรรค์ เซรูบิม ผู้พิทักษ์ทูตสวรรค์แห่งการพิทักษ์บัลลังก์ของพระเจ้าในด้านความยุติธรรมและอำนาจผู้คุ้มกันทางเข้าไปสู่สวรรค์ขอโปรดปรานเราทั้งหลายจนได้ประทานกองทัพทูตสวรรค์มีคะ ทูตสวรรค์กาเบียนทูตสวรรค์แห่งการนำข่าวดีข่าวประเสริฐมายังเราทั้งหลายทุกคนในแผ่นดินโลกตั้งแต่อับราฮัมอิสอัคยาโคบและจนถึงเราทุกวันนี้และให้ข่าวดีข่าวประเสริฐติดตามการทรงเจิมพี่น้องทั้งหลายให้ไปสู่ทุกท้องถิ่นให้มีชัยชนะให้เปิดตาจิตตาใจผู้ที่ตาบอดได้มองเห็นฝ่ายวิญญาณได้รับรู้สัมผัสแต่ได้แตะต้องพวกเขาเหล่านั้นเพื่อที่จะเปิดตาเปิดใจให้พ้นจากสภาพแห่งการตกต่ำของบาปจึงอธิษฐานขอรับการครอบครองจากพระองค์ขอฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างภาระใจทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าสูงสุดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ถ้าพี่น้องท่านใดต้องการที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตนะครับขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ต้องการฝ่ายวิญญาณได้รับการฟื้นฟูกลับสู่พระเจ้าผู้ทรงสร้างผู้ทรงฤทธิเดชานุภาพผู้ทรงอานุภาพสูงสุดผู้ทรงปลดปล่อยเราทั้งหลายพ้นจากความบาปผิดนั้นขอให้ท่านอธิษฐาน ต้อนรับพระเยซูเจ้าตามคำอธิษฐานที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเดี๋ยวนี้ ให้ท่านทั้งหลายพูดตามข้าพเจ้า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าข้าพระองค์ต้องการพระองค์ ข้าพระองค์ขอเปิดประตูใจของข้าพระองค์ต้อนรับเอาพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมรับกับพระองค์ว่า ข้าพระองค์เป็นคนบาปและขอสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงโปรดอภัยโทษบาปผิดให้ข้าพระองค์แล้ว และได้โปรดประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่ข้าพระองค์ ขอได้ทรงโปรดครอบครองชีวิตของข้าพระองค์ และกระทำให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ถ้าท่านอธิษฐานตามอย่างข้าพเจ้าเช่นนี้แล้วข้าพเจ้าอย่างจริงใจแล้ว พระเยซูก็ตรัสว่าท่านได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์แล้วได้รับความรอด และพระองค์ก็ตรัส ได้บอกว่า ในโรมบทที่สิบข้อที่เก้าบอกว่า คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอด และก็ สิ่งนี้ก็ทำให้ท่านทั้งหลายบังเกิดใหม่แล้วตามพระสัญญาจากพระเจ้า เมื่อท่านอธิษฐานตามเมื่อสักครู่นี้ท่านได้เป็นลูกของพระเจ้า พระเยซูเจ้าได้เข้ามาในชีวิตของท่านแล้วเวลานี้ในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ยี่สิบได้บอกว่านี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใด ได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้นและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเราในวิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบ และก็ ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดได้บอกว่าพระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่า ในหมู่คนต่างชาตินั้น อะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านทั้งหลายอันเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรี และก็เวลานี้เมื่อท่านอธิษฐาน ความผิดบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วท่านจงมั่นใจเพราะในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้บอกว่า ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขอพระคุณพระเจ้าเวลานี้ ท่านก็ได้รับสิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองได้กล่าวว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า และเวลานี้ ท่านก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วเป็นคนใหม่ในพระองค์ ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดได้กล่าวว่าเหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ขอบพระคุณพระเจ้าในเวลานี้ท่านได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วตามพระสัญญาของพระองค์ในยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ได้บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาผู้นั้น ก็จะมีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษาแต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้วขอบพระคุณพระเจ้าและพระสัญญาของพระองค์ก็ให้ท่านทั้งหลาย ได้ ท่าน เข้าสู่ชีวิตใหม่ที่ครบบริบูรณ์ตามแผนการของพระเจ้าแล้วในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบในพระสัญญาของพระองค์ได้บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่า และฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์ก็มีพระสัญญาของพระองค์ให้เราทั้งหลายได้รับสันติสุขจากพระเจ้าและสันติสุขของพระองค์จะคุ้มครองจิตใจของเรา ในยอห์น บทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดพระสัญญาของพระองค์ได้บอกกับเราว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกนี้ให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลยขอบพระคุณพระเจ้า ขอให้พระสัญญานี้ท่านทั้งหลายเชื่อมั่นเพราะเป็นคำตรัสของพระองค์ พระองค์ทรงสถิตกับท่าน เมื่อท่านอธิษฐานอย่างจริงใจนี้ แล้วก็ท่านปรารถนาที่จะรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นกรุณา ที่จะ ติดต่อท่ามกลางคริสตจักรและให้ท่านทั้งหลายได้มีชีวิตอยู่ภายใต้คริสตจักรของพระองค์ดำเนินชีวิตในท่ามกลางคริสตจักรถือว่าเป็นพระกายของพระคริสต์พระองค์ก็จะอวยพระพรท่านทั้งหลายให้ท่านเติบโตในพระคริสต์และมีชีวิตที่ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาวิกฤตต่างๆในชีวิตและเพื่อท่านทั้งหลายจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่มีชีวิตแห่งการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทั้งหลายยินดีต้อนรับ ผู้เชื่อทั้งหลายที่ต้อนรับพระองค์ด้วยจริงใจนี้ความจริงใจนี้ทำให้ท่านทั้งหลายได้เป็นลูกของพระเจ้า ขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่คริสตจักรของพระเจ้าบ้านของพระเจ้า บ้านที่มีพระคริสต์ เป็นศูนย์กลางของเราทั้งหลายขอยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายครับ อาเมนครับ
ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล